ทำไมนิ้วมือข้างซ้ายกับข้างขวานะคะ ถึงไม่เท่ากัน จากการที่จิ๊กนะคะได้ขายแหวนให้ลูกค้าหลายพันวงแล้วก็ร้านของเราเนี่ยอยู่บนถนนนิมมานเหมินนะคะ เชียงใหม่ ก็จะมีลูกค้าปรึกษาเสมอค่ะว่าแหวนวงนี้เนี่ยใส่นิ้วนางข้างซ้ายได้นะ แต่พอย้ายมาใส่นิ้วนางข้างขวาทำไมถึงใส่ไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร การสังเกตนะคะ ก็จะพบว่าเวลาที่เราอะถนัดมือข้างไหนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนิ้วมือของมือข้างนั้นเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าปกติเราใส่แหวนข้างซ้าย อาจจะเป็นไซส์แหวนหนึ่งนะคะ แต่พอย้ายมาใส่ข้างขวาเนี่ยนิ้วเดิมนะคะ อาจจะต้องมีการขยายไซส์นะคะ คือปรับไซส์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ในขณะที่ถ้าเราย้ายจากมือข้างขวาไปข้างซ้ายเนี่ยไซส์นิ้วก็จะมีขนาดเล็กลงนั่นเองค่ะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอะถนัดมือข้างไหนด้วยนะคะ ถ้าคนที่ถนัดมือข้างซ้าย นิ้วของมือข้างซ้าย ก็จะมีโอกาสที่ขนาดนิ้วจะใหญ่กว่าข้างขวาเหมือนกัน จากเหตุผลนี้เราก็จะพออนุมานไซส์แหวนได้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าแฟนของเรามีนิ้วมือข้างขวาเขามีแหวนอยู่แล้วนะคะ ที่ใส่เป็นประจำ สมมุติว่าไซส์แหวนคือ ห้าสิบสอง หมายความว่าถ้าเราจะซื้อแหวนให้เขาที่เป็นใส่นิ้วนางเหมือนกันที่อยู่มือข้างซ้าย โดยปกติแล้วเนี่ยไซส์แหวนควรจะเป็นไซส์ที่น้อยกว่าไซส์ ห้าสิบสอง นั่นเอง จะเป็นขนาดที่แฟนของเรานะใส่ได้พอดีค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้ขนาดนิ้วที่ชัวร์ๆก็สามารถแวะมาวัดแหวนที่ร้านเราได้นะคะ ร้านเราก็จะมีกระบองวัดไซส์แล้วก็มีห่วงวัดไซส์สำหรับวัดให้ลูกค้าด้วยค่ะ